สำหรับเพื่อนตื่นรู้นะครับ แล้วก็ตื่นรักนะครับแทมโพลีนบวกขบวนการแจ่วฮ้อนโฟลนะครับขบวนการแทมโพลีนเนาะก็ มีแทมโพลีนหนึ่งอัน ขบวนการแจ่วฮ้อนขบวนการก็คือว่าเรื่องของ เอ่อถ้าพูดถึงแทมโพลีนนะต้องต้องเข้าใจก่อนว่าเข้าใจหลักการมันก่อนว่ามันกำลังทำให้ย่อขยายอะทำงานโดยไม่ผ่าน เสาความรู้สึกหรือแท่งความรู้สึก โอเคไหมครับไอตัวย่อขยายเราเนี่ยเป็นแอ่งพลังงานความรู้สึกเลยนะครับผลิตความรู้สึกเลย เนี่ยแอ่งเนี้ย มันผลิตความรู้สึกอยู่ที่อยู่ในรูปแบบของความร้อนโดยผ่านอากาศ จุดระเบิดโดยอีบึ้มนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราไม่ เราตัดระบบแท่งความรู้สึกออกไปนะครับมันจะทำให้เราอะต่อ แอ่งพลังงานความร้อนนะครับเข้าสู่หมู่บ้านเลย หรือแม้แต่ว่า เราใช้สายไฟกับหมู่บ้านนะครับเนี่ย สายไฟกับหมู่บ้าน เดี๋ยวนะสายไฟหมู่บ้านสายไฟหมู่บ้าน เราอ้อมหลังผมเรียกว่าอ้อมหลังสายไฟหมู่บ้านโดยไม่ผ่านแท่งสถิตครับ หรือแท่งความรู้สึกนั่นเอง ไม่รู้งงหรือเปล่านะแต่ว่า เอ่อทำดูจะรู้ว่าผลลัพธ์ที่ได้มันจะเกิดการเหนื่อยยากและจะหายเหนื่อยเร็ว และยิ่ง ทำไปทุกวันน่ะ มันจะทวีคูณว่า มันมันจะนานกว่าเดิมแล้วกันน่ะทุกครั้งของแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดก็คือ เหนื่อยง่ายหายเหนื่อยช้าเม็ดแรก มาพักพักเสร็จปุ๊บแล้วก็กดยาชื้น <coughs> ยาชื้นมาที่ผมบอกว่าสติเป็นภาษาแต่ความรู้สึกเป็นจริงอ่ะนั่นแหละกินยาให้เป็นกินอากาศให้เป็นความรู้สึกก็คือสะสม ที่นักบวชกำลังสตินั่นแหละครับ คือสะสมความรู้สึก ให้มันรู้ว่าเนี่ยคือความรู้สึกไม่งงนะโอเค เอ่อทำไงให้เหนื่อยน้อยนะครับรักษาดีที่รักษาที่ดีที่สุดคือการป้องกันถูกต้องครับ การรักษาพูดถึงเรื่องของการแก้ไขแล้ว การรักษาเป็นเรื่องของการแก้ไขมันไม่ทันนึกออกปะเหมือนเลยสี่สิบไปแล้วแต่ถ้าเราสามารถ เอ่อป้องกันได้ ก็คือการกระตุ้นเนี่ย กระตุ้นเข้าไปครับกระตุ้นโดยการใช้แทมโพลีน แล้วก็ speed เด้งขึ้นไป พอถึงจุดหนึ่งอะครับมันจะเกิดความคุ้นชินเคยชินให้ทำอะไรรู้ไหมฮะ ให้เปลี่ยน ให้เปลี่ยนทางธรรมชาติบิดซ้ายบิดขวาบิดเอวพวกนี้ครับบิดไปให้หมดครับ หรือลองดูตัวอย่างในโลกออนไลน์ก็น่าจะมีอยู่นั่นแหละครับ เพิ่ม speed บ้างช้าบ้างเร็วบ้างช้าบ้างเร็วบ้างก็หาความรู้สึกตัวเองนะครับ ผมบอกอย่างว่าเวลาแทมโพเนี่ย <coughs> ให้ ให้ยึดหลักของความรู้สึกตัวเองไม่ใช่มายึดหลักอาเจียนนะครับไม่เอานะฮะ ผมนี่เป็นเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองส่วนของผู้ที่รับการถ่ายทอดเนี่ยก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนนะครับก็หวังว่า เอ่อผมพยายามสรุป ไอตัวเนื้อหาสาระที่เป็นแก่นกับแกนให้ ซึ่งเอาไว้วันที่ผมอยากจะอธิบายแล้วผมจะบอกอีกที เพราะว่าตอนนี้ผมขี้เกียจอธิบาย สำหรับไอ้แท่งความรู้สึกนะครับ แล้วก็แอ่งความรู้สึกแล้วก็หมู่บ้าน คือสายไฟกับหมู่บ้าน หมู่บ้านความรู้สึกกับสายไฟแล้วก็เสาไฟ เอ่อหรือเสาความรู้สึก มันสัมพันธ์ยังไง เกี่ยวข้องอะไรกับกระบวนการย่อขยายและการหายอากาศ เอา ไม่งงนะครับ แล้วเจอกันครับ ครสคือคอนเทนต์คอนเทนต์ที่ทำจากความรู้สึกครับ